ในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิว Cream ตัวหน้าตู้ของอีเวนต์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในการ์ตูนมันชื่อว่าอะไร แต่ที่รู้คือมันมาจากเรื่องโจโจ้แน่นอน เพราะว่ามี Stand ใช่ไหมฮะ อันนี้ผมได้ อีโวไปที่เรียบร้อยแล้ว นิสัยของผมเนี่ยจะเป็น Nimble นะครับ หรือว่าโจมตีเร็วขึ้น แต่ถ้าเป็น God Speed เนี่ยจะยิ่งดีเลย จะเป็นการเพิ่มเอ่อความเร็วเหมือนกัน แต่เป็นเพิ่มความเร็วที่มากกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันใน map กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เอ่อผมจะไปทดสอบที่ Infinite ของดาวนาเมก โอเคครับ เข้ามาแล้ว โอเค ผมจะวางไว้บริเวณแถวๆตรงนี้ อ่า ค่าวางเริ่มต้น ค่าวางเริ่มต้น หนึ่งพันสามร้อย เลเวล เจ็ดสิบห้า ไม่ได้อัพอะไรเลย damage เริ่มต้นมาที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบหก damage เยอะมาก และเป็น Circle เอ โอ อี แบบวงกว้างตั้งแต่ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ การโจมตีปกติ ฟึบเป็นการปล่อยหลุมดำออกไปนะครับผม ปึ้ง อ่า โอเค ปึ้ม อ่า ขั้นแรก สองพันห้าร้อย damage ขึ้นมา หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก cooldown เป็น ห้าจุดเจ็ด ระยะ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ต่อไปปึ๊บ อัพขั้นสองเนี่ย damage จะขึ้นมา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปด cooldown ห้าจุดเจ็ด ระยะ ยี่สิบสี่จุดเก้า อัพต่อไป ขั้นที่สาม damage ขึ้นมา สามหมื่นแปดพันสามสิบเจ็ด cooldown ห้าจุดสอง ระยะ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง และรูปแบบการโจมตีเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ จะปล่อยเป็นหลุมดำ เป็นทรงกรวย แบบซิกแซกออกไปนะครับ อ่า ต่อไป เจ็ดพันห้าร้อย ขั้นที่สี่ ปึ๊บ พลังโจมตีขึ้นมา ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าสิบห้า cooldown ห้าจุดสอง ระยะ ยี่สิบแปดจุดสอง นะครับ ขั้นที่ห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขั้นที่ห้าเนี่ย damage จะขึ้นมา แปดหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสาม cooldown ห้าจุดสอง ระยะ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะครับ ต่อไปขั้นที่หกเนี่ย จะมี Void Rampage อัปเกรดขั้นที่หก จะมีท่าใหม่คือ Void Rampage หนึ่งหมื่นสี่พัน ปึ๊บ อ่า โจมตี เอ โอ อี เห็นไหมครับ ลูกบอลเด้ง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 เห็นไหม เออ แล้วก็โจมตีหลายฮิตมากๆ ให้ทุกคนสังเกตดู ปะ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  โอเค โจมตีหลายฮิตมากๆ แล้ววงกว้างมากทุกคนเห็นไหมฮะ วงโคตรกว้างเลย ซึ่งอันนี้ยังอัพไม่เต็มนะ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน cooldown แปดจุดเก้า ระยะ สามสิบเอ็ดจุดสี่ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องเอานิสัย Nimble เข้ามา เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตี แต่เป็นถ้าเป็น God Speed ได้ยิ่งดีเลย ต่อไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ปึ๊บ เอ่อ damage ขึ้นมา หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน cooldown แปดจุดหนึ่ง ระยะ สามสิบสามจุดหก ต่อไปใช้เงิน สองหมื่นสองพัน ครับ อ่า max แล้ว damage อยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน cooldown เจ็ดจุดสาม ซึ่งการจะอัพ max เนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยตัดต่อแปะขึ้นหน้าจออีกทีนึงนะครับ คือจะบอกว่าโจมตี Full เอ โอ อี เป็นตัวโจมตี full ที่ damage แรงมาก สมแล้วกับเป็นตัว event limited เดี๋ยวผมจะลองอัพ max ให้ครบทั้งสามตัวก่อนเลยละกันสำหรับตัวผมมองว่าตัว เอ โอ อี อ่ะติด meta ง่าย อ่า ติด meta ง่าย ยิ่งเป็นตัว damage เถื่อนๆแบบเนี้ย โอ้โห ยังไงก็ติด ติด meta แน่นอนในตัวนี้ มันตีหลายฮิตด้วย มันละลายโล่ได้ ละลายเกราะเลือดได้ มันตีรัวมาก เออ เห็นไหมฮะ โอ้โห โอเค ตอนนี้ผมก็อัพ max ครบสามตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว มาดูที่เป็นยังไง โอ้โห ป๊อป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 เต็ม map อะเอาจริง แบบเต็มแบบเด้งแบบภายในวงอะป๊อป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 โอ้โห บอกเลยว่าไม่ต้องเกิด ผมบอกเลย ดู โอ้โห บอสก็บอสเถอะอย่างเงี้ย บอสโล่เยอะก่อเยอะโดนตัวนี้ไป สแปมรัวๆ แต่ก็อย่างว่าเนาะ ค่าอัปเกรดมันแพงมาก ถ้าเราอัปเกรด เอ่อ จนถึงไอ้ตัวไอ้ท่าเนี้ย ไอ้ท่าโจมตี โฟร์ เอ โอ อี เมื่อไหร่เนี่ย คือสบายเลยคือแบกได้แน่นอน แต่ถ้าเราไปลง story ลงเนื้อเรื่องหรืออะไรเนี้ย มันมีแค่เพียง สิบห้า wave ซึ่งเราอาจจะหาเงินมาอัปเกรดมันไม่ทัน คือค่าอัพมันแพงใช่ไหมล่ะ แล้วมันต้องอัพหลายขั้นมากกว่าจะได้ท่านี้ คือผมก็เลยมองว่ามันไม่เหมาะที่จะไปลงเนื้อเรื่อง แต่ถ้าถามว่าเอาไปลงเนื้อเรื่องได้ไหม ลงได้ครับ แต่ว่าต้องเล่นแบบหลังๆเลย ไปเล่นแบบหน้าบ้านเราเลยอะที่ไม่ใช่แบบเล่นหน้าบ้านเขาอะไปเล่นหน้าบ้านเราเลยอะไรเงี้ย อ่า เพื่อแบบเพื่อฟาร์มเงินเพื่อหาแบบเวลาแบบฟาร์มเงินก่อนอะไรเงี้ย มันน่าจะได้อยู่สำหรับการรีวิวตัว Cream Void เนี่ย ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าผมจะมาทำอะไร หรือว่าใครอยากให้ผมทำอะไร ก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ